มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตูน บอดี้สแลมได้พวงมาลัยจากแฟนคลับ น้องทะเลปลื้มหนักมากค่ะ น้องทะเลถูกใจสิ่งนี้ เป็นอีกหนึ่งสีสันของวงการเพลงเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับการให้พวงมาลัยนักร้อง จากบรรดาแฟนเพลงที่มักจะได้ของแปลกๆเสมอค่ะ ล่าสุดค่ะนักร้องสายร็อกอย่างหนุ่มตูน บอดี้สแลม ก็ได้มาลัยสุดแปลกจากบรรดาแฟนเพลงเหมือนกันนะคะ ซึ่งสิ่งที่หนุ่มตูนได้ก็คือของเล่นของน้องทะเลนั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า 14/10/2022 เมื่อคืนนี้ที่สุราษฎร์ เคยแต่เห็นนักร้องท่านอื่นๆได้รับของขวัญแปลกๆจากแฟนๆ ไม่นึกว่าจะมีวันนี้กับเขา ขอบพระคุณแทนทะเลนะครับ สำหรับมาลัยแห่งความสุขพวงนี้มากๆนะครับ สุขใจทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับและทะเล รัก ปลอขอบพระคุณทุกๆคนที่สุราษฎร์ธานีที่ออกมาเชียร์แล้วก็ร้องเพลงอย่างมีความสุขไปด้วยกันเมื่อคืนนี้นะครับ เป็นของขวัญจากแฟนเพลงที่ถูกใจน้องทะเลมากจริงๆเลยค่ะ ดูแล้วน้องคงชอบมากเลยนะคะ ตูน บอดี้สแลมได้พวงมาลัยจากแฟนคลับน้องทะเลปลื้มหนักมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ